สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review ตามคำเรียกร้องจ้าครีมโบท็อกมาแล้วจ้า Hi ทุกคนคราวที่แล้วนะคะขอขอก็รีวิวไปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เซรั่มโบท็อกมาพร้อมกับตัวที่ทุกคนรอคอยเรียกร้องกันมาคือครีมโบท็อกของ BioAqua นั่นเองก็คือของเขาดีขอขอคือ love มากทาแล้วหน้าตึงเปรี้ยเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะก็ของพี่จีนนะคะนางในอินเทอร์เน็ตก็ลองไปหา search กันดูนะจ๊ะ มาดูครีมของเขากันดีกว่า เปิดมากลิ่นก็คือหอมละมุนแต่ก็มีกลิ่นโบท็อกเหมือนเดิมแต่อ่อนกว่าตัวเซรั่มเยอะนะคะ ก็จะเป็นเนื้อของเขาจะเป็นขาวๆแบบนี้แล้วก็เนื้อค่อนข้างไม่ได้แบบแน่นมากจะแบบออกแนวแบบเหลวนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความติดนิ้วติดมือติดผิวอยู่นะคะ ก็ลองทากันดูเนื้อเขาก็เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ป้ายปะโปะบนใบหน้าของคุณลงไป มันซึมง่ายมากทุกคนคือซึมเลย ตื่นมาคือผิวหน้าตึงเปรี้ยเลยงง แล้วก็แบบว่าแบบเหมือนเงาเงาเหมือนสาวเกาหลี เหมือนเราได้แบบบำรุงด้วยโบท็อกแต่ว่ามันเป็นแบบไม่ลึกกันเนาะทุกคนต้องเข้าใจหน่อยนะ ไม่ใช่ทาสองวันแล้วเออ ผิวตึงเด้งดึงไม่มีริ้วรอย มันต้องใช้เวลาเพราะมันไม่ได้ฉีดเข้าไปอะทุกคนแล้วก็นวดนวด หรือว่าใครมีเครื่องนวดหน้านะ ก็สามารถจะเอามาใช้ร่วมกันได้นี่ขอขอก็แบบทาปะโปะไปก็คือตรงไหนมีริ้วรอยก็เออ ทาไปนะคะ ตรงหน้าผงหน้าผากตีนกงตีนกาตีนคนอื่นเอ้ยไม่ใช่นะคะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าเพื่อให้มันซึมนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาคอหน้าสวยคอเหี่ยวไม่เอานะสาวนะ เออ ก็ทาไปให้ทั่วนะจ๊ะบำรุงขอขอชอบใช้ตัวนี้ตอนก่อนนอนนะ เพราะว่าแบบเปิดแอร์ใช่ไหมผิวมันก็จะแบบแห้งๆนิดนึงแล้วก็อ่ะบำรุงหน่อย ก็ทาให้มันหนาหน่อย แต่ว่าตัวครีมเขาไม่ได้ค่อยเข้มข้นมากก็ต้องทาประมาณสองรอบอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบผิวหน้าใสเต่งตึงอ่ะมาดูกันใกล้ๆอู้หู ตึงยันหูหูก็ตึงไปด้วย เออ ตอนนี้คือขอขอมาลงนี่คือใช้ไปแล้วนะคะสองอาทิตย์แล้วนะ ก็เลยตึงเปรี้ยแบบนี้อาจจะดูเห็นมาว่าริ้วรอยมันจางลง แต่หมีแพนด้าก็ยังอยู่อ่ะเออแก เออหน้าผงหน้าผากก็ตึงร่องหมงร่องหมากก็ตึง เออ ตัวนี้ก็คือดีจริงๆ ให้ห้าดาวเป็นไก่ย่างไปเลย ใครอยากใช้ไปตามหาใช้แบบคู่กันทั้งเซรั่มและครีมก็คือดีขอขอบอกต่อจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะ และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ของขอขอด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ